เอ้ยสวัสดีทุกคนผมนี่ผมรักทุกคนมากเลยนะครับ ผมมี ผล love นะผมรักทุกคนจริงๆ ก็ไม่มีอะไรหรอกวันนี้ก็จะมาเล่น King Legacy กันอีกแล้วทุกคนวันนี้ Energy ผมมาเต็มนะ คลิปเมื่อวานนี่โอ้โห ผมนี่ พูดเอื่อยมากๆเลยนะผมแล้วก็วันนี้ผมเข้ามา login มาอีกทีนึงก็ได้ผลเหมือนจะเป็นผล love แล้วนะผม ไม่เป็นผล love แบบเป็นหัวใจนะ ก็ไหนๆวันนี้เราก็จะไปสุ่มผลกันอยู่แล้วนะ แล้วก็ ลองกินผล love ดูสักหน่อยดีกว่า ไหนมาดู skill กันหน่อย skill Z นะผมปุ๊บยิงโอ้โห ยิงปืนเหรอยิงปืนตายเลยเหรอปิ้ว อุ้ยดีเหมือนกันนะ skill X โอ้อ๋อสายฟ้าช็อตนะผม skill C แมวเป็นหัวใจแล้วก็อ๋อยิงธนูโอ้โหยิงธนูอย่างเยอะนะผม น่าจะแรงนะเดี๋ยวลองดู โอ้โห stun ได้โคตรดีนะผม skill V ล่ะ โอ้โหเตะเตะเตะ ก็ดีใช้ได้นะผมแต่วันนี้เราจะไม่ใช้ผล love ฟาร์มกันนะเราจะไปสุ่มผลกัน แล้วก็ King Legacy เนี่ยผมรู้มาว่าการสุ่มผลเนี่ยคือมันจะไม่มีเวลาจำกัดนะผมมัน Blox Fruits อะสุ่มผลได้ทีนึงต้องรอ2ชั่วโมงนะผมสุ่มไปรอ2ชั่วโมงอันนี้สุ่มได้เรื่อยๆขอแค่คุณมี gem หรือว่าตังพอนะผม ก็เดี๋ยวเราจะไปกันเลยดีกว่าแล้วก็จะกดตรงบ้านนี้นะผมบ้านนี้จะทำให้เรากลับไปที่เดิมนะนี่ Teleport to home นะผมเราจะกลับไปบ้าน บ้านของเราก็คือเกาะแรกนั่นเองนี่ Start Island นะผมเรากลับมาแล้วนี่ที่ผมจำได้ที่สมบูรณ์จะอยู่ตรงนี้นะผมแล้วก็มีน่องไก่ที่กดได้นะ กดไปก่อน แล้วก็ มันจะให้เลือกว่าใช้เงินหรือใช้ gem นะผมเราก็ใช้ gem นี่เรามี50ใช้1 gem เอง สุ่มไปเลย ผล epic เนี่ยเขาบอกว่าจะดีใช่ไหม uncommon อาจจะไม่ดี เฮ้ยผมได้ผลเหมือนจะเป็นผลหมีใช่ไหม Blox Fruits อะ เป็นผล uncommon นะผม uncommon ก็น่าจะหาง่ายนะเดี๋ยวลองสุ่มอีกทีดีกว่า เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนเป็นผลหิมะด้วยนะ อันนี้ผลอะไรอะ อันนี้เหมือนจะเป็น ไม่ออกเลยฮะอ๋อผลควันแน่เลยใช่ไหม ใช่ปะ ควันใช่มันต้องเป็นควันแน่ๆอย่างเงี้ยไม่ใช่อะไรหรอก อันนี้เคลื่อนที่นะผม เดี๋ยวสุ่มผลต่อสุ่มผลต่อเหมือนมันจะขึ้นชื่อตรงนี้ด้วยนะ ว่าเป็นผลอะไรนะผม ก็เหมือนจะมี อ๋ออันนี้ผลแรกที่เรากินแล้วก็จะเป็นผลยีราฟนะ มันจะมีผลที่ผมจำได้นะจะมี common แล้วก็ uncommon แล้วก็ rare epic แล้วก็ legend ปะ อันนี้เป็นผลอะไรเนี่ย เดี๋ยวลองกินดูเดี๋ยว อันนี้เป็นผล sprint นะผมมี skill เดียว โอ้โห ดีจริงๆนะผมมี skill เดียว skill บิน skill เดียว โอเคสุ่มต่อไปนะผมสุ่มต่อไปแบบไม่เกรงใจใครนะผม จะได้ผลอะไร ผลควันอีกแล้วนะผม smoke จริงด้วยนี่ต้องอ่านชื่อตรงนี้นะผม เดี๋ยวเราสุ่มไปเรื่อยๆกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่มันได้ผลดีเลยนะผม โอ้ ไม่ต้องข้ามก็ได้ได้ผลดีแล้วผมอันนี้เป็นผล epic นะดีหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าอาจจะดีนะ ไหนลองอุ้ย ผมว่าดีแน่เลยน่ะเราเอาไปฟาร์มดีไหมนะ อันนี้วงอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงข้อเสียมันจะกางวงออกมาแล้วก็ skill นี้ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่กับเราเพราะว่าเราไม่ใช่สาย PP อันนี้มันต้องเป็นแบบผลสาย PP แน่เลยผมว่า โอ้พ่นแล้วเดินได้ด้วยนะผม เดี๋ยวผมคิดว่าไม่ค่อยจะดีอ่ะถ้าดีต้องเป็นผลไฟ ต้องมีผลไฟผลแสง น้ำแข็งโอ้โหอันนี้ดูด้วยเลยไม่ต้องอ่านชื่อก็ดู นี่ ผลระเบิดนะผมระเบิดแล้วก็ผลใน Blox Fruits เนี่ย เอ้ยไม่ใช่ดิผลใน King Legacy เนี่ยเหมือนจะดีกว่า Blox Fruits นะ ว่าอันจะดีกว่า Blox Fruits เนี่ยอย่างเช่นผล bomb เนี่ยอาจจะดีกว่า นี่ตบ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 โหระเบิดโคตรแหลกนะ ระเบิดแค่นี้ยังแหลกเลยสุ่มต่อไปนะผมเฮ้ยเมื่อกี้เห็นผลอะไรด้วยระดับ epic อ่ะมันจะเป็นผลอะไรสักอย่างอันนี้เป็นผล Human Fruit น่าจะเป็นผลของ Chopper ด้วย ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากก็แปลงร่างเป็นกวางนะ อันนี้เฮ้ย อะไรอ่ะ มันคือผลอะไรนี่ มันคืออะไร มี2 skill โอ้โห อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองว่าผลนี้ไม่ค่อยน่าจะดีเท่าไหร่ เอาไปว่าช่างมันก่อนแล้วกัน เราสุ่มต่อไปเรื่อยๆดีกว่า จนกว่าจะได้ผลแบบ epic อย่างเงี้ยแบบ epic อ่ะมันต้องได้ epic อ่ะแต่ผลนั้นมันไม่ค่อยดีนะผมเดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่ได้ epic เลยดีกว่าไป ตอนนี้ก็ได้แล้วผมเป็นผลอะไรเนี่ย ผลไอซ์นะผมผลน้ำแข็ง เฮ้ยผมว่าดีแน่เลยผลน้ำแข็งอ่ะ ผมว่าผมใช้ผลนี้แหละ ผมจะใช้ผลนี้เนี่ย ผมว่าผมใช้ผลนี้ฟาร์มเนี่ยไหนดู skill กันก่อน อย่าง skill แรก ปิวโอ้ยปล่อยนกไปน่าจะมี damage แรงนะผม นี่อ๋อนี่อันนี้กดค้างเลยมันออกมานิดนึง ว่าผลนี้เหมาะกับการฟาร์ม เนี่ยเพราะว่าน่าอาจจะมีนี่ไงหูย ดีนะผลเนี้ยอีนะ โอ้โหอันนี้อะไร โอ้โหโอ้โหโคตรแสบตาเลยทุกคน อันนี้นะโอ้โหเคลื่อนที่ อย่างเท่เร็วด้วยนะผมอันนี้ดีเลยดิ งั้นผมเอาผลนี้แหละ ผมจะเอาผลนี้ฟาร์มนะผมทุกผู้ชม ผลสายโลเกียหรือเปล่าเนี่ยทุกผู้ชม ผลน้ำแข็งใน Blox Fruits ต้องใส่โลเกียนะวันนี้ใส่โลเกียไหมใส่โลเกียด้วย โอ้โหสุดยอดนะผมผลนี้สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอเคแล้วเราต้องไปที่ไหนนะ เราต้องไป ตรงนี้ใช่ไหมโซเจอร์แลนด์จะมีปล่องไฟ2อันนี่ไงข้างหน้าเราดิ ปล่องไฟ2อันอะ ตรงนี้ผมเดี๋ยวสเก็ตไปโอ้โห ดีนะเกมนี้ไม่มีมานะเดินสเก็ตเรื่อยๆเลย โคตรดีนะผู้ชมผลน้ำแข็ง เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันจะฟาร์มดีหรือเปล่า โอเคแล้วข้างในนี่อะไร shop ซื้อดาบเหรอ skill trainer อันนี้อะไรอะ High Hour Speed Higher Speed 50,000ตังไม่พอเดี๋ยวผมตัง50,000เดี๋ยวมาซื้อแล้วกันนะ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเลยยังมีแค่10,000เดียวเองนะผม นี่คืออะไร อันนี้โอนแมนนะผม ช่างเขาไปเถอะให้เขายืนตรงนั้นไปเราก็จะมารับ quest ตรงนี้นี่ไงเวล100เรามาตีพวกนี้ใช่ไหม เฮ้ยนี่ตัวนี้ใกล้ตายแล้วนี่ ปับเข้าไปเต็มๆนะผมเอาทำไม quest ไม่ขึ้น วัด ให้ค่า commander นะผมก็นี่ commander แล้วก็ตีถูกตัวแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่ว่าช่างมาก่อนแล้วกันอันนี้ตัวอะไร commander ปะไม่ใช่อันนี้มันกัปตันนี่หว่าคุณผู้ชมโอ้ยโดนตีเจ็บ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  อ๋อที่เราตีไปมันคือกัปตันนะผม มันไม่ใช่ soldier ออกไปไกลๆ4ตัวเองนะตี4ตัวเอง ปุ๊บ ยิงปืนกลโอ้โหปืนกลน้ำแข็งนะผม โคตรดีนะผมน้ำแข็งฟาร์มดีฟาร์มดีตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะอีก quest เดียวแล้วผมตอนนี้118แล้วนะ ก็น่าจะอีก quest เดียวก็น่าจะเสร็จแล้ว ตู้ไปนะผมตอนนี้120เพะพอดีนะผมพอดีมากเลยเราก็จะมารับ quest ตีเจ้าบอสกันนะผมแบบนี้เลย บอสกัปตันนะผมกัปตัน นี่เรา กดแช่ไปก่อนแล้วก็ยิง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 แบบโคตรรัวนะผม นกไปอีกนะผมโอ้โหแค่นี้ก็ตายแล้วบอสก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะผม โอเคครับตอนนี้ผมก็เลเวล145ไปที่เรียบร้อยแล้วผมแล้วก็จะมารับ quest ตรงนี้นี่ครับผม นี่มาตีเจ้าตัวนี้เลย นี่นะครับผม Axe Hand นะผม มือขวานนะ มันคุ้นๆเหมือนกันนะเหมือนตัวอะไรสักอย่างในโอ้เจ็บเจ็บเจ็บในวันพีซเนี่ยผม ก็ยังไม่ได้พูดเลยนะเอาก่อนเลยนะผมเปิดก่อนเนาะเปิดก่อน ยิงไปก่อนเลยนะผมโอ้โห เกือบตายเหมือนกันนะผมว่าตัวนี้โหดอยู่นะ ถ้าไม่ได้แบบผลดีๆมาใช้ผมไม่รอดเนี่ย เอานะผมยิงไปก่อน ปิ้วแล้วก็ นกไปนะผมแค่นี้ก็ตายแล้วเอ้ยได้อะไรอ่ะ เหมือนจะได้ของนะผม เฮ้ยได้อะไรได้อะไร เฮ้ยได้เหมือนจะเป็นของแต่งกายนะผมเพิ่ม damage ดาบ อู้แต่ผมไม่ได้ใช้ดาบอะสิ โคตรเสียดายเลย งั้นใส่ไปก่อนแล้วกันเพื่อความเท่นะผม โอเคครับท่านผู้ชมด้วยความสงสัยอันโคตรโคตรโคตรแรงกล้าของผมก็ไปดูคลิปมาอีกแล้วนะผมก็เราต้องฟาร์มไปถึง180นะผมเราจะไปเกาะ อาลองนะผม เกาะอาลองก็อยู่ประมาณไหนนะ มันจะเป็นตรงนู้นนะผมแล้วตอนนี้ผมก็มีเงิน 50,000 แล้วนะผมเราก็จะมาซื้อตรงนี้กัน ดูซิว่ามันจะเป็นอะไรนะผม skill มันน่าจะเป็น skill แน่เลย กด F เพื่อใช้นะผม ลองกด F ดู คืออะไร อ๋อโอเคผมเข้าใจแล้ว มันคือโซนะผมก็เหมือน Blox Fruits แหละโซ ก็แค่นั้นแหละโซเฉยนะผม โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาฟาร์มต่อให้ถึง180กันเลยดีกว่า โอเคนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ เวล180เป็นที่เรียบร้อยนะผมฟาร์มไม่นานนะฟาร์มแป๊บเดียวถ้าคุณผู้ชมจะเล่นแบบนี้ก็แป๊บเดียวฟาร์มแป๊บเดียวนะผม แล้วสำหรับเกาะต่อไปที่เราจะไปก็คือเกาะอาลองตรงนั้นนะผมเราจะไปฟาร์มตรงนั้นกัน แล้วก็จะสเก็ตไปเลยนะผมเพื่อความรวดเร็วและทันใจ โอเคตอนนี้ผมก็ถึงเกาะอารองปาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะมารับ quest กับตัวนี้เลยนี่180นะผมแล้วก็ฆ่าพวกนี้เลยนะผม มีพวกที่เป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้นะไม่ใช่ตรงนี้นะ เราฆ่าพวกนี้เลยนะ นี่ ฆ่าไปฆ่าไป ฆ่าไปเรื่อยๆนะผมไม่ต้องรีบ ความสบายสบาย วิแต่ฟาร์มยากนะตรงนี้ฟาร์มยากนะผมผู้ชม ถ้าผมใช้แบบยังใช้ผลเหมือนจะเป็นผลหนามอยู่เนี่ยอันนี้จะฟาร์มง่ายนะ ผมอยากได้ผลแสงยังเลยอะ อยากได้ผลแสงอะมันมีหรือเปล่าวะผลแสง ผมอยากได้อะมี อยากลองใช้ดูเลยท่านผู้ชม เพราะว่าผลแสงใน Blox Fruits ก็ดีนะผมผลแสงในเกมอื่นก็ดีนะผมไม่รู้เกมนี้จะดีไหม ผมอยากได้จริงๆอะ งั้นเดี๋ยว ผมทำ quest นี้เสร็จเดี๋ยวผมจะไปลองสุ่มผลใหม่อีกทีนะผมจนกว่าจะได้ผลแสงนะแล้วก็มาดูกันว่ามันจะ ดีอย่างที่ผมคิดหรือเปล่านะไปเดี๋ยวเราไปสุ่มผลดีกว่าตัดไปตอนที่ได้ผลแสงเลยดีกว่าไปถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมก็จะบอกอีกทีนะผม เฮ้ยอะไรอะ ผลแมกมาเหรอ ผมกำลังสุ่มผลอยู่เลย มาเจอผลแมกมาแล้วผมผลนี้ดีป่ะเนี่ย ผมว่าผลนี้ต้องดีแน่เลย เดี๋ยวลองกินดูดีกว่าลองผมจะลองใช้ดูนะคุณผู้ชม ถ้าไม่ดีเดี๋ยวผม จะเปลี่ยนผลเป็น ผลแสงนะผมเดี๋ยวดู skill ก่อน skill แรกต่อยไปนะตบ ค้างเรียบร้อยเกมค้างนะโอ้โหต่อยจน lag นะผมเดี๋ยวมาดูอีกทีตอนที่มันไม่ lag ดีกว่า ต่อยตบ เฮ้ยดีอยู่นะเป็นหมูได้นะผม แรงด้วย อันนี้ปล่อยอะไรอ่ะ อันนี้เป็นแมกมาโอ้โห วิดีโอ เฮ้ยผมว่าแมกมาดีผู้ชม ดีเลยเนี่ยระยะไกลอ่ะ ผมว่าแมกมาดีแฮะ ที่ผมไปดูคลิปไอ เขาสอนหาเนี่ยผมว่า เขาบอกว่าผลแมกมาดีนะผม โอเคเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนผมเวล200กันเลยดีกว่าไป โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็เลเวล200เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะมารับ quest ตรงนี้นะนี่ไงตรงนี้ ก็ quest นี้จะง่ายนะผมก็แค่เรายืนตีอย่างเดียวนะผม ก็ไอมอนนี่อะไร เอานี่อะไรเพื่อนอะไรเพื่อนเราก็แค่ยืนตีพวกนี้นะผม นี่ ตี ตบ ปรับนะผมแล้วก็ใส่ skill ไปให้ตายนะผมก็แค่นั้นเอง ก็ quest นี้ง่ายกว่า quest แรกๆเยอะเลยนะผม ก็สำหรับวันนี้ผมก็ฟาร์มได้ถึง230ก็ถือว่าเยอะมากเลยเพิ่มมา130นะผมโอ้ King Legacy นี่ก็ฟาร์มง่ายนะ โดยเฉพาะเกาะนี้ที่ฟาร์มโคตรยากฟาร์มตรงมอนนะผมก็เดี๋ยว EP หน้าผมก็จะมาฟาร์มตรงนี้นะผมก็มาตีบอสตัวนี้ เดี๋ยวตีสักรอบนึงดีกว่าก่อนจะจบในคลิปนะผมแล้วก็เปิดไปก่อนนะผมยิง skill ไป ตายโคตรง่ายนะผมก็ไม่ได้ ตียากอะไรขนาดนั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันบ๊ายบาย